ทีมงานเขาทำอะไร
เป็นไงบ้าง
เราถ่ายนะเออวันนี้เป็นไงบ้าง
เฉยๆค่ะจริงๆรู้สึกเฉยๆก็บรรยากาศมันก็เป็นกันเองเนาะ
อืม อืม แล้วก็ให้การ
ใช่ค่ะ
เห็นเข้าไปนานมากเลย
ใช่ค่ะ
<laughs>
จริงๆเข้าไปนานเพราะว่าไม่ได้มีเพราะอะไรเลยค่ะเป็นเพราะว่ากระบวนการ ของตำรวจมันล่าช้าด้วยความที่แบบมันเป็นขั้นตอนที่เก่า
อืม อ่า ครับ
มันมีการพิมพ์เอกสารแล้วมันก็ผิดเยอะก็เลยต้องพิมพ์ใหม่เรื่อยๆก็เป็นกระบวนการนี้มากกว่าค่ะแต่ว่าไม่มีการโดนกดดันอะไรทั้งสิ้น
อ่า อ่า อืม อืม แล้ว เขาแจ้งข้อหาอะไรครับผม
หนึ่งหนึ่งสองค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง
ได้หนึ่งหนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ
อืม
ด้วยเหตุที่ว่าเนื้อหาในการปราศัยนั้นมันมีการดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ อันนั้นคือสิ่งที่เขาบอก แล้วก็แล้วเขาก็ให้อ่าข้อความแล้วก็ให้ดูคลิปเสียงที่แจ้งหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
อืม
ตัวเมนูเองรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เอ่อจากเริ่มต้นจากการเป็นนักเคลื่อนไหวเรื่องของประเด็นการศึกษาแต่ว่าวันนี้ต้องมาสู้กับ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองในฐานะที่ยังเป็นเยาวชนอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อ รู้สึกยังไง จริงๆปัญหาจริงๆสาเหตุที่เราออกมาสู้ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะครอบครัวด้วยค่ะ แล้วเราก็สังเกตเห็นได้ชัดมากๆตอนที่พ่อกำลังคุยกับเจ้าพนักงาน สุดท้ายเราอยากยืนยันว่า พวกคุณก็เคยเป็นเด็กมาก่อนอะ ทุกคนอะเคยเป็นเด็กมาก่อน สุดท้ายแล้ว เขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความคิดเป็นของตัวเองเป็นคนคนหนึ่งที่มีความฝัน มีความมั่นใจมีความมีอุดมการณ์ของตัวเองเราไม่มีสิทธิ์ไปบังคับใครเราไม่มีสิทธิ์ไปวาดเส้นทางให้ใครนั่นคือสิ่งที่เขาเลือกที่จะเป็นค่ะ คือเราต้องบอกมาก่อนว่าเพราะเราเห็นปัญหาเราถึงออกมาพูดถึงเรื่องการศึกษาแต่ว่าปัญหามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น เราจะเราจะพูดเรื่องการแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างโดยไม่แตะอำนาจของพระมหากษัตริย์ไม่ได้เพราะเขาคือคนที่คุมการเมืองอันนั้นคือหลักหลักๆที่ทำให้เราออกมาพูดเรื่องนี้และเราก็ อยากฝากถึงทุกคนว่าแบบ เราขอยืนยัน ในฐานะของประชาชนคนหนึ่ง เราขอยืนยันในฐานะของคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ว่า มันคือสิ่งที่เราออกมาพูดแล้วเรามั่นใจว่าเราไม่ได้ดูหมิ่นเราไม่ได้อาฆาตมาตร้ายเลยแม้แต่สักนิดสิ่งที่เรากำลังทำคือการออกมาพูดเพื่อให้ประเทศนี้มันดีขึ้นเพราะเราต้องการให้เราสามารถอยู่กับพระมหากษัตริย์ได้เราต้องการให้ประเทศของเรามันมีประชาธิปไตยอย่างที่เขาพูดจริงๆนั่นคือสิ่งที่เรายืนยันได้มากๆว่าเราไม่ได้ผิดเรามีสิทธิ์ที่จะพูดและอันนี้คือหลักฐาน ว่าสิ่งที่เราพูดนั้นมันคือสิ่งที่เขากลัว มันคือสิ่งที่เขาไม่ได้อยากให้เราพูดเลยแม้แต่สักนิด เพราะฉะนั้นเราก็ถึงบอกไงคะว่าเออไม่ได้กลัวหมายนี้เลย เป็นหลักฐานชัดๆแล้วเราก็ไม่ได้รู้ สึกเสียกำลังใจไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันผิดต่อให้มันจะมีคนมาพูดว่า เพราะอะไรทำไมถึงไปหาเรื่องให้ตัวเองนี่คือหลักฐานว่ารัฐบาลนี่คือหลักฐานว่าเขากำลังกลัวสิ่งที่เราพูดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำต่อไปนี้คือพูดต่อไปเรื่อยๆค่ะ ยิ่งคุณพูดออกมาเยอะๆเยอะๆ คุณจะสามารถช่วยคนที่มีตาบนนิ้วมือแบบนี้ได้เรายืนยันมากๆว่าสิทธิในการวิจารณ์สิทธิในการพูดสิทธิในการ พูด อะไรก็ตามที่เราอยากออกมาเรียกร้องมันคือสิทธิที่เราสามารถทำได้ แต่แค่เรายืนอยู่ผิดประเทศค่ะแค่นี้เลยค่ะ
มีคนให้กำลังใจเมนูเยอะเลยอยากจะฝากอะไรไปถึงแฟนคลับบ้าง
ก็ช่วงนี้หนูออกมาเงียบๆลง
อืม
ไม่ใช่เพราะว่าโดนกดดันไม่ใช่เพราะอะไรเลยแต่ว่าเพราะว่าเรียนมหาลัยค่ะก็ ก็จะออกมาพูดเรื่อยๆจริงๆ ถ้าเขาฉลาดกว่านี้นะคะ ถ้าเขาเงียบ แล้วปล่อยให้หนูใช้ชีวิตของตัวเองไปเขาจะเสียภัยความมั่นคงไปหนึ่งคนเพราะหนูจะตั้งใจเรียนมากๆแต่การที่เขาทำอย่างนี้เขาดึงให้หนูกลับมาในสนามการต่อสู้ครั้งนี้และหนูจะไม่ยอมแพ้ หนึ่งหนึ่งสองจะต้องถูกยกเลิกให้ได้จะต้องไม่มีเยาวชนคนไหนจะต้องไม่มีใครที่ออกมาพูดแบบนี้โดนแบบหนูอีกและหนูจะไม่ปล่อยให้เพื่อนของหนูทุกคนที่โดนตาอย่างนี้ของหนูออกมาต่อสู้คนเดียวเขาดึงเขากำลังดึงหนูออกไปให้กลับไปต่อสู้เหมือนเดิมซึ่งหนูกลับมาแน่นอนค่ะ มันจะไม่หยุดแค่นี้ค่ะวันนี้มันคือการเริ่มต้น เขาดึงหนูกลับมาได้ และหนูก็จะทำไปพร้อมกับการเรียนหนูจะโฮทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง หนูเชื่อว่าหนูทำได้และหนูก็เชื่อว่าทุกคนที่ออกมาเรียกร้องทุกคนที่เห็นด้วยในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง มันต้องทำได้มันต้องสำเร็จแน่นอน
ขอบคุณครับ
<sighs>